สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาดูกันที่การกล่าวถ้อยแถลง การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความท้าทายที่สำคัญนะคะ กับความจำเป็นทั้งสาม โดยนายกรัฐมนตรีค่ะ ทางด้านนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เข้าร่วมการประชุมอย่างไม่เป็นทางการของผู้นำอาเซียนออสเตรเลียนะคะ ณ ห้อง State Ballroom ที่ Government House Victoria โดยนายแอนโทนี แอลบาเนซี นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียจะเป็นผู้กล่าวเปิด และกล่าวถ้อยแถลงในหัวข้อวิสัยทัศน์ต่อภูมิภาค ในส่วนของประเด็นสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ และแนวทางความร่วมมือระหว่างอาเซียนและออสเตรเลีย ในการรับมือกับปัญหาท้าทายร่วมกันจากนั้นค่ะผู้นำประเทศอาเซียนก็จะได้กล่าวถ้อยแถลงโดยนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดเผยถึงสาระสำคัญจากถ้อยแถลงของนายกรัฐมนตรีดังนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นถึงความมั่นคงในภูมิภาคภูมิทัศน์ของโลกนะคะและการร่วมการจัดการกับข้อห่วงกังวลร่วมกันเป็นตัวกำหนดความสำเร็จสำหรับยุทธศาสตร์ที่ได้กำหนดเอาไว้โดยนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับความท้าทายที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความจำเป็นที่จะต้องส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคท่ามกลางการแข่งขันระหว่างประเทศมหาอำนาจซึ่งเชื่อว่าเราทุกคนมีวิสัยทัศน์เดียวกันก็คือภูมิภาคอินโดแปซิฟิกที่เสรีนะคะเปิดกว้างยึดตามกฎและครอบคลุมโดยนายกรัฐมนตรีก็ยินดีค่ะที่ทางสหรัฐอเมริกาและจีนใช้ไทยนะคะในการเป็นเวทีสำหรับการหารือเพื่อรักษาเสถียรภาพของความสัมพันธ์นอกจากนี้ค่ะก็จำเป็นที่จะต้องส่งเสริมสถาบันระดับภูมิภาคและพหุภาคีเพื่อส่งเสริมการสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นเราก็หวังว่าออสเตรเลียนะคะจะสนับสนุนกลไกของอาเซียนในส่วนของอินโดแปซิฟิกนะคะก็ถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีศักยภาพโดยความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอยู่กับการเดินเรือที่เสรีเปิดกว้างและเป็นไปตามกฎค่ะจึงมีความยินดีที่จะให้ความร่วมมือนะคะด้านความมั่นคงทางทะเลและความร่วมมือด้านอื่นๆภายใต้ The ASEAN Outlook ค่ะในส่วนของตะวันออกกลางนะคะก็มีความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในฉนวนกาซา ซึ่งต้องการจะย้ำข้อเรียกร้องให้ยุติความรุนแรงและสู้รบ เรียกร้องให้ปล่อยตัวประกันทั้งหมดทันที ซึ่งรวมถึงคนไทยด้วยนะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์ในเมียนมา เชื่อว่าทางออกที่สันติมั่นคงและเป็นหนึ่งเดียวของเมียนมา คือทางออกด้านการเมือง อย่างไรก็ดีค่ะ เพื่อช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ไทยนะคะก็ได้ริเริ่มโครงการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามร่วมกันของอาเซียน ในการผลักดันฉันทามติ ห้า ข้อ หวังว่าจะเป็นเส้นทางสู่การเจรจาที่สร้างสรรค์ และเป็นเวทีสำหรับการมีส่วนร่วมของเมียนมา กับประชาคมระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยินดีที่อาเซียนสนับสนุนไทยอย่างเต็มที่ และหวังว่าออสเตรเลียจะสนับสนุนความคิดริเริ่มนี้ด้วยค่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของความจำเป็นที่สองค่ะ ก็คือความจำเป็นในการส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ และการพัฒนาจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิเศรษฐศาสตร์ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เราจึงป้องกันเศรษฐกิจและห่วงโซ่อุปทานของเราด้วยการกระจายตลาดและการลงทุนซึ่งอาเซียนและออสเตรเลียนะคะก็สามารถที่จะเสริมจุดแข็งของกันและกัน เพื่อยกระดับความมั่นคงของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านสุขภาพ และด้านความมั่นคงทางอาหารค่ะ ซึ่งไทยในฐานะหุ้นส่วนการพัฒนาที่สำคัญของภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ก็เชื่อนะคะว่าการสนับสนุนและการมีส่วนร่วมของออสเตรเลีย ในการเสริมสร้างศักยภาพ และสนับสนุนเครือข่ายของหน่วยงานด้านความมั่นคงรวมถึงผ่านกระบวนการบาหลีมีความจำเป็นอย่างมากค่ะ ในส่วนของความจำเป็นที่สามนะคะก็คือความจำเป็นในความร่วมมือเพื่อจัดการกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ถือเป็นความท้าทายที่ชัดเจน และเป็นปัจจุบันจะต้องมีการพยายามมากขึ้นนะคะในการเปลี่ยนผ่านจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งไทยก็มีเป้าหมายนะคะที่จะเป็นผู้ผลิตพลังงานสะอาดชั้นนำและเป็นศูนย์กลางของรถยนต์ไฟฟ้า โดยไทยได้มีการเพิ่มการลงทุนในพลังงานหมุนเวียน แล้วก็มีเป้าหมายที่จะเพิ่มส่วนแบ่งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสี่สิบ ค่ะ รวมทั้งออกพันธบัตรด้านความยั่งยืน แล้วก็ได้มีการระดมทุนไปแล้วเนี่ย สิบสองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ประเทศไทยก็ยังอยู่ระหว่างการร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาด และพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศความท้าทายเร่งด่วนอีกประการหนึ่งนะคะก็คือปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านสุขภาพของประชาชน ทั้งนี้ไทยร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน จัดทำแผนปฏิบัติการร่วม หรือ Joint Plan of Action Clear Sky นะคะเป็นยุทธศาสตร์ในการแก้ไขปัญหามลพิษหมอกควันข้ามแดน ซึ่งก็หวังค่ะว่าจะได้รับความร่วมมือจากออสเตรเลียในด้านนี้ด้วยส่วนในตอนท้ายเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่า ความสัมพันธ์อาเซียนออสเตรเลียได้ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนสู่ภูมิภาคที่มีสันติสุขมั่นคงและมีเสถียรภาพนายกรัฐมนตรีมั่นใจค่ะว่าที่ประชุมจะประสบความสำเร็จนะคะตามวิสัยทัศน์ที่ได้แลกเปลี่ยนกันในวันนี้ค่ะนั่นก็คือในส่วนของการกล่าวถ้อยแถลงนะคะในการประชุมอย่างไม่เป็นทางการของผู้นำอาเซียนออสเตรเลียหรือว่า Leaders Retreat ที่ Government House Victoria ค่ะ เรื่องราวต่อมานะคะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่สถานการณ์จุดความร้อนเผาไหม้เพิ่มค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะก็มีการกำชับนะคะให้ป้องกันแล้วก็ควบคุมไฟป่าแล้วนะคะโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็มีความเป็นห่วงสถานการณ์ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เพิ่มสูงขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือเช่นเชียงใหม่นะคะจากที่เคยลดลงมาแล้วแล้วอากาศดีในช่วงต้นปีที่ผ่านมาจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนรวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านที่ร่วมกันลดการเผาไหม้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็เคยกำชับนะคะในเรื่องของไฟป่าที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนที่มีจุดความร้อนแล้วก็จุดเสี่ยงที่เกิดขึ้นเกิดการปะทุไฟเนี่ยได้มากและที่สำคัญก็เป็นต้นเหตุของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะจากรายงานสภาพอากาศนะคะก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เพิ่มสูงขึ้นจนน่าเป็นห่วงซึ่งเกิดจากจุดความร้อนต้องกลับไปแก้ที่ต้นเหตุนั่นก็คือไฟป่าโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็สั่งการนะคะให้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงและมีความร้อนสูงในแต่ละจุดอย่าประมาทเพื่อป้องกันรวมทั้งต้องขอความร่วมมืออย่างเข้มข้นจากทุกภาคส่วนเช่นที่เคยปฏิบัติมานะคะแล้วก็เมื่อเกิดเหตุติดไฟหรือว่าไฟปะทุเนี่ยจะต้องรีบเข้าควบคุมและดับไฟในระยะเริ่มแรกให้เร็วที่สุดและปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุที่ได้สั่งให้กำหนดไว้แล้วให้รัดกุมทั้งนี้ก็จะต้องขอให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะรวมไปถึงการสนับสนุนจากกองทัพร่วมมือกันเพื่อป้องกันและรับมือกับสถานการณ์ไฟป่าในช่วงฤดูร้อนนี้ด้วยค่ะทั้งนี้นายกรัฐมนตรีนะคะก็จะมีกำหนดการลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะในห้วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนาคมนี้เพื่อติดตามและก็แก้ไขปัญหาของสถานการณ์ไฟป่าที่ส่งผลเสียหายในวงกว้างนะคะโดยเฉพาะทรัพยากรธรรมชาติและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะก็เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะที่คนไทยเนี่ยจะต้องเผชิญกันมาเป็นเวลาหลายปีแล้วแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยเนี่ยนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะสามารถหาแนวทางแล้วก็วิธีในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะคะในส่วนของพวกเราเองแล้วก็คนที่อยู่ทางภาคเหนือเมื่ออากาศไม่ดีแบบนี้นะคะเราก็จะต้องช่วยเหลือตัวเองในส่วนของภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนเนี่ยนะคะก็ได้มีการช่วยเหลือกันอยู่แล้วแหละในส่วนที่เกี่ยวข้องแต่ เราเนี่ยก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยที่สามารถกันฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกไปในบริเวณที่กลางแจ้งนะคะ หรือว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะหาที่ดูดอากาศเนี่ยเอามาไว้ในการฟอกอากาศก็ได้ค่ะ ก็ขอให้สถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า นี้นะคะ ผ่านพ้นประเทศไทยแล้วก็ผ่านพ้นโลกเราเนี่ยไปให้เร็วที่สุดค่ะ และเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันในส่วนของกองทัพบ้างดีกว่าค่ะ โดยทางด้านพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะนะคะได้ตรวจเยี่ยมเรือลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส Somerset นะคะ โดยมีพลเรือตรีธำรงสุพรรณพงศ์ผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่หนึ่ง พลเรือตรีอมรเทพบุญยง ผู้อำนวยการท่าเรือสัตหีบ พันเอกเคอร์ติสเลฟเลอร์นะคะ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสหรัฐประจำประเทศไทย และหัวหน้าคณะที่ปรึกษาทางทหารสหรัฐประจำประเทศไทย และนาวาเอกหญิง มิเชลซีแบรนด์ ผู้บังคับการเรือ ยู เอส เอส Somerset นะคะ ให้การต้อนรับณท่าเรือจุกเสม็ด อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ ซึ่งการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อรับชมขีดความสามารถของเรือ โดยเรือลำนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการสนับสนุนการปฏิบัติทางทหารของสหรัฐอเมริกา และถูกนำมาใช้ในการปฏิบัติการหลายรูปแบบ ทั้งระบายพล การปฏิบัติการยุทธสะเทินน้ำสะเทินบก การปฏิบัติการพ้นทะเลนะคะ สนับสนุนภารกิจทางทหาร ด้านกิจการพลเรือน การค้นหาและกู้ภัยทางทะเล การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และบรรเทาภัยพิบัติในต่างประเทศการขนส่งลำเลียงและเป็นเรือบัญชาการโดยมีหน่วยงานนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกาประจำการอยู่บนเรือนะคะ พร้อมยุทโธปกรณ์ที่สำคัญ ซึ่งการเยี่ยมชมในครั้งนี้ทางกองทัพสหรัฐอเมริกาก็เปิดโอกาสให้นักเรียนเตรียมทหารชั้นปีที่หนึ่งเหล่าทหารเรือและผู้เข้าเยี่ยมชมนะคะ จากกองทัพไทยเข้ารับชมเพื่อเพิ่มพูนองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ได้แก่การเดินเรือ การติดต่อสื่อสาร การควบคุมอำนวยการโดยใช้เทคโนโลยีทางทหารที่มีความทันสมัยของเรือ ลักษณะการปฏิบัติของกำลังพลในเรือนะคะ โครงสร้างการบังคับบัญชาในส่วนต่างๆของเรือ โดยเฉพาะในส่วนของกำลังพลของเรือ และกำลังรบยกพลขึ้นบกไปที่เรือนะคะ ตลอดจนรับทราบความเป็นอยู่ของกำลังพล ก็คือการบริการด้านอาหาร การพักอาศัย การสันทนาการว่าเขาอยู่กันยังไง รวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของทหารเรือสหรัฐอเมริกา เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและประสบการณ์ร่วมกันระหว่างทั้งสองกองทัพค่ะโดย Somerset นี้นะคะก็ถูกนำมาตั้งเป็นชื่อเรือ ยู เอส เอส Somerset จากจุดที่เครื่องบิน United Airlines เที่ยวบินที่ เก้า สาม ตกในแถบรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเครื่องบินพาณิชย์ที่สูญเสียจากเหตุวินาศกรรมในวันวันนะคะ โดยผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดเนี่ยก็ได้ช่วยกันขัดขวางผู้ก่อการร้ายเพื่อไม่ให้นำเครื่องบินไปชนกับอาคารสำคัญด้วยการเบี่ยงจุดตกไปยังเหมืองถ่านหินซัมเมอร์เซตเคาน์ตี้นะคะ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวม สี่สิบ คน จึงนับเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเรือเพื่อระลึกถึงเหล่าผู้กล้าที่สละชีวิตจากเหตุในครั้งนี้ โดยชิ้นส่วนของเครื่องบินดังกล่าวก็ได้ถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเรือด้วยค่ะสำหรับ ยู เอส เอส Somerset ของกองทัพสหรัฐอเมริกานี้นะคะ ก็ใช้เวลาในการเดินทาง หนึ่ง เดือนครึ่งจากสหรัฐอเมริกาในการนำกำลังพลเข้าร่วมการฝึกคอบราโก สองพันยี่สิบสี่ ระหว่าง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเรือรบที่มีสมรรถนะสูงนะคะ มีขนาดความยาวประมาณ สองร้อย เมตร กว้างประมาณ สามสิบ เมตร ความสูงเทียบได้กับอาคาร เจ็ด ชั้น ระวางขับน้ำ สองหมื่นห้าพัน ตัน กินน้ำลึก เจ็ด เมตร สามารถทำความเร็วได้ประมาณ ยี่สิบสอง นอต บรรจุยานเบาะอากาศนะคะ ได้ สอง ลำ เพื่อใช้ในการลำเลียงยุทโธปกรณ์และกำลังพล โดยสามารถบรรทุกกำลังพลได้สูงสุดนะคะ ถึง แปดร้อย นาย มีอาวุธประจำเรือประกอบด้วยปืนขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ใช้สำหรับป้องกันตัวเองจากภัยผิวน้ำ จรวดป้องกันภัยทางอากาศระยะประชิดนะคะ โดยมีอากาศยานประจำเรือได้แก่เฮลิคอปเตอร์แบบ ซี เอส สี่สิบหก Sea Knight จำนวน สี่ ลำ และเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม วี ยี่สิบสอง จำนวน สอง ลำ โดยมีนาวาเอกหญิงมิเชลซีแบรนด์ ผู้บังคับการเรือและกำลังพลบางส่วนของเรือเป็นสตรี ซึ่งนับได้ว่ากองทัพสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ให้ความสำคัญ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของบทบาทสตรี ความเท่าเทียมทางเพศ ซึ่งกองทัพไทยเองนะคะ ก็ได้มีการพัฒนาและส่งเสริมบทบาทของสตรี ได้แก่การเพิ่มจำนวนทหารหญิงในการปฏิบัติการรักษาสันติภาพในกรอบของสหประชาชาติด้วย ทั้งนี้ค่ะการตรวจเยี่ยมชมเรือลำเลียงพลสะเทินน้ำสะเทินบกของกองทัพสหรัฐอเมริกา หรือ ยู เอส เอส Somerset นี้นะคะ ของผู้บัญชาการทหารสูงสุด ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือทางการทหาร และการเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นระหว่างกองทัพไทย และกองทัพสหรัฐอเมริกาที่มีมาอย่างยาวนาน และจะยังคงดำรงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน เพื่อความมั่นคงในภูมิภาคร่วมกันต่อไปด้วยค่ะและเรื่องราวสุดท้ายวันนี้คุณผู้ฟังคะ เป็นเรื่องราวของการเตือนภัยอีกแล้วนะคะ ในส่วนของอย่าหลงเชื่อเพจ Facebook ชื่อจัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์ค่ะ มีการเน้นย้ำว่าอันนี้คือเว็บปลอมนะคะ อย่าให้ข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็อย่าหลงกลมิจฉาชีพค่ะ โดยทางด้านนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยตามที่มีผู้เผยแพร่ข้อมูลในสื่อออนไลน์อ้างถึงกระทรวงมหาดไทยได้เปิดเพจ Facebook ชื่อจัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์นั้นขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะโดยสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้มีการชี้แจงค่ะว่าเพจ Facebook ชื่อจัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์ดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เพจของทางกระทรวงมหาดไทยแต่อย่างใดนะคะโดยช่องทางการติดต่อร้องเรียนร้องทุกข์ออนไลน์ของศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยและศูนย์ดำรงธรรมเจ็ดสิบหกจังหวัดมีดังนี้หนึ่งค่ะของศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยติดต่อออนไลน์ได้สามช่องทางได้แก่แอปพลิเคชันศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะและเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดำรงธรรม ดอท เอ็ม โอ ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เอ็ม โอ ไอ หนึ่งห้าหกเจ็ด แอท ฮอตเมล ดอท คอม ค่ะและของศูนย์ดำรงธรรมเจ็ดสิบหกจังหวัดสามารถติดต่อออนไลน์ได้ที่ช่องทางแอปพลิเคชันศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดนะคะหรือสามารถต่อด้วยชื่อจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดติดต่อจังหวัดใดก็ให้ใส่ชื่อจังหวัดนั้นได้เลยค่ะขอให้ประชาชนเนี่ยอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าวไปในช่องสื่อออนไลน์ต่างๆเพื่อให้ประชาชนนะคะได้ข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยสามารถที่จะติดตามได้ที่เว็บไซต์ เอส เอ็ม โอ ไอ ดอท เอ็ม โอ ไอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ถึง ห้าห้า ค่ะก็จะต้องบอกว่าในทุกวันนี้นะคะภัยออนไลน์เนี่ยมันมีมากมายเลยจริงๆมีทั้งในรูปแบบของปลอมแปลงตัวเองมาในส่วนของหน่วยงานรัฐบาลหน่วยงานภาคเอกชนก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราเนี่ยจะใส่ข้อมูลส่วนตัวหรือว่าทำธุรกรรมอะไรลงไปให้ตรวจสอบถึงแหล่งที่มาให้ดีก่อนถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะคะให้เข้าไปที่เว็บไซต์หลักของเรื่องราวนั้นๆอย่างสมมุติว่าเราสงสัยว่าเพจจัดการคดีอาชญากรรมทางออนไลน์เนี่ยมันเป็นของกระทรวงมหาดไทยจริงหรือเปล่าเข้าไปในเว็บไซต์หลักของทางกระทรวงมหาดไทยเลยค่ะเข้าไปค้นหาข้อมูลในนั้นนะคะอย่าเพิ่งหลงเชื่อเด็ดขาดตอนนี้ถ้าข้อมูลอะไรของเราเนี่ยหลุดไปสักนิดหนึ่งก็จะเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพนะคะสามารถที่จะมาโจรกรรมข้อมูลแล้วก็มาทำให้เราเนี่ยเสียทรัพย์สินได้ง่ายๆเลยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า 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 เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด ห้า สี่ ห้า แปด สี่
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริกับโครงการ ค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบสี่ ในธีมเยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปรและค่ายเยาวชน อาร์ ดี พี บี Camp เร็วๆนี้แน่นอน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย